อยู่นี่ โอ้ งานเทศบาลคำบงกับลอยกระทง เพิ่นจัด 4 มื้อบ่ แม่นบ่บิว
เริ่มลอยอยู่มื้อนี้บ่
แต่เก่าเพิ่นประกวดไว้ก่อนนี่เนาะ ทุกปีเนาะ บ่ โอ้ งานใหญ่งาม ประกวดร้องเพลง ประกวดนางนพมาศ อันผู้เพิ่นนั่นแหม ขายของเด็กเล่นแหม เพิ่นไปประกวดอยู่หนองคู เพิ่นได้ที่ 1 เด้ เสียงดีๆ เด้ ลาวมาขายของจังซี่ล่ะ คนบ้านสะโคน่ะ
ผู้หนึ่งเนี่ย คนบ้านโคน้อย
พากันเฮ็ดจักมื้อนี่บิว ได้เซามีแฮงบ่บิว ติโถ ถ่ายเอาบรรยากาศจักหน่อยก่อน ค่อยสิเมือ โอ้ งามงาม ลอยกระทง ลอยกระทงเทศบาลคำบง แม่ค้าแม่ขายเพิ่นมาเต็มแล้ว 4 มื้อ โอ้ กระทงใหญ่ก็มี กระทงใหญ่ ฮักคำบง โอ้ ท้องน้ำ มาเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้วันที่ 23 เนาะ บ่แม่นเว้ย วันที่ 24 ตัวมื้อนี้ เริ่ม 24 กระทงใหญ่ ลอยกระทงครับ สวยงาม เลิศหรูอลังการ มีประกวดร้องเพลง มีประกวดนางนพมาศ มีเวที มีทุกอย่าง ประเพณีงานลอยกระทง 2566 เทศบาลคำบง ระหว่างวันที่ 24 ถึง 27 พฤศจิกายน เวทีประกวดร้องเพลงนางนพมาศ อันนี้เพิ่นเอามาขายบ่ครับ เสื้อชูชีพคืองามแท้ <laughs> จักโตก็สามโต 100 อยากได้แต่หมวกนี่แล้ว ขายแต่นี่จักบาทนี่ โอ้ ครบเครื่องครบครันเลย คือเห็นพ่อใหญ่หมานลาวไปนั่งเฝ้าอยู่ประตูทางหน้าพุ้น พ่อใหญ่ชาติเด้บัดนี้
เมื่อวานเราขึ้นไปเลย เราไปอยู่หม่องสบาย
บ่ ป๋าชาติเด้
อยู่แถวนี้ครับ
โอ้ บ่ คนรอเจ้า เราไปเสี่ยงไว้ไกลหลาย เราอยู่เขตหน้านั่นเนี่ย เอ้า ปีนี้คือบ่มีแนวเล่น ของเล่นเด็กน้อยทางพุ้นบ่ มื้อนี้มีอิหยังแหน่นี่มื้อนี้ ประกวดร้องเพลง สมัครฟรีบ่ คือสมัครจักบาท ประกวดร้องเพลงนี่ รางวัลที่ 1 ได้หยัง โอ้ เพิ่นประกวดภายในตำบล โอ้ ประกวดร้องเพลงบ่ เพิ่นบ่ได้เอาอันอิหยังเกาะ ทั่วไป บ่ได้เอาต่างตำบล โอ้ เพราะว่าท่านต่างตำบลเพิ่นสิร้องอยู่ตลาดคือคู่ปีเนาะ เออ เพิ่นต้องร้องคัดมาแต่โดนเด้ บ่มียักษ์เขียวยักษ์เขียวคือจั่งคู่ปีตั๊ว บ่มีบ่ปีนี้ อ๋อ คอนเสิร์ตกู้ชีพกู้ภัยเฮานี่บ่ ไอ้ก๊อบอยู่ไส ไอ้ก๊อบอยู่เทิงบ่ ข้างในเขามาทางในแล้วติ เอา ไปแล้ว วิว กลับบ้านก่อน กลับ สน.ก่อน มาส่งหนังสือ โอ้ งานใหญ่งาม ประกวดร้องเพลง ประกวดนางนพมาศ อันเจ้ามีแฮงบ่วิว ติด ถ่ายเอาบรรยากาศจักหน่อยก่อน ค่อยสิเมือ โอ้ งามงาม ลอยกระทง ลอยกระทงเทศบาลคำบง แม่ค้าแม่ขายเพิ่นมาเต็มแล้ว 4 มื้อ โอ้ กระทงใหญ่ก็มี กระทงใหญ่ ฮักคำบง โอ้ ท้องน้ำ มาเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้วันที่ 23 เนาะ บ่แม่นเลย วันที่ 24 ตัวมื้อนี้ เริ่ม 24 กระทงใหญ่ หม่องลอยกระทงครับ สวยงาม เลิศหรูอลังการ มีประกวดร้องเพลง มีประกวดนางนพมาศ มีเวที ทุกอย่าง ประเพณีงานลอยกระทง 2566 เทศบาลคำบง ระหว่างวันที่ 24 ถึง 27 พฤศจิกายน เวทีประกวดร้องเพลงนางนพมาศ